ฮัลโหล เดี๋ยวขอวางก่อนนะคะ มันจะได้ไม่สั่นเนอะ เพราะว่าใช้กล้องหลัง อืม ก็ทักทายเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอทักทายแบบไทยๆ อย่างเป็นทางการเนอะเพราะเราเป็นคนไทยใช่ไหมล่ะ ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งใน YouTube นะคะ แล้วก็ในแฟนเพจ Oh Wow Beauty by Package ด้วยนะคะ เอ๊มาเห็นแพ็คในครั้งที่สองนี้ จะมาจับแจกเหมือนคลิปแรกหรือเปล่า เปล่าค่ะ ก็เดี๋ยวเรื่องแจกใบไว้คลิปหน้าแล้วกันเนอะ แต่มีแจกแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ เอ๊ะ เข้ามาทำอะไรอ่ะหน้าแน่นขนาดนี้ นี่เลย เข้ามาเปิดกล่องกัน เป็น Beauty Box กล่องแรกของเรานะคะ แล้วก็ขอเลือกเป็น Beauty Hunter ด้วย ก็เพราะว่า อ่า คือในแฟนเพจเขาอะแพ็ครู้มาว่า คือเขาไม่ไม่รู้หรอก คือเขาประกาศ ว่าเฮ้ย ในเดือนพฤษภาคมเนี้ย มีแจก เอ้ย ข้างในกล่องอะมี Estee Lauder ด้วยนะ อะไรอย่างนี้ ซึ่งมันเป็น counter brand ไง เออ ถ้าเกิดอะไรที่เป็น counter brand เนี่ย ขอบอกว่าแพ็คไม่เคยใช้เพราะมันแพง คือตอนแรกหยิ่งเว้ยแบบยังยังไม่โอน ยังไม่สมัคร มาสมัครวันสุดท้ายอ่ะ คือทางแฟนเพจเขาก็ตุ้นเนี่ยวันสุดท้ายแล้วนะคะ จะรีบๆสมัครเลยนะคะ มี มี Estee Lauder อยู่ข้างในกล่องด้วย เราก็เฮ้ย เป็นอันเสียตังค่ะ สมัครวันที่สาม โอนเงินวันที่สี่ ได้ของวันที่แปด เร็วมาก อืม แล้วนี่นะคะ เป็นกล่องพัสดุ นี่มี Beauty Hunter แปะไว้อย่างนี้เลยนะคะ Beauty Hunter ก็เป็นสโลแกนประมาณว่า เออ อยากให้สาวๆเนี่ยมาร่วมผจญภัยในกล่องความงามของเราอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่านะว่าข้างในจะ เฮ้ย เป็นกล่องยังไง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ แต่แต่เฮ้ย ไม่มี ปัญญาอ่อนแล้ว นี่ของจริงตรงนี้ นี่เลย น่าจะคุ้นๆกันอยู่เนอะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นกล่องแบบนี้แหละ ตั้งแต่เปิดตัวนะคะ ประมาณเดือน กันยามั้งปีที่แล้วเนาะ ที่ที่ยังคงเป็นคอนเซ็ปต์อย่างนี้อยู่นะคะ อาจจะมีเปลี่ยนไอ้ริบบิ้นไปบ้าง เดี๋ยวมาแกะกันเลย ว่าทำไมแพ็คถึง เลือก Beauty Hunter มาเป็นกล่องแรกนะคะ แกะก่อน อ่า ข้างในนะคะก็ เขาจะห่อมาอย่างนี้นะคะ มีสติกเกอร์ติด แล้วก็จะมี เอ่อ ธรรมเนียมอยู่แล้ว เป็นการทักทายแวบเปิดออกไป ก็จะเป็นการทักทายจากทีมงาน แล้วก็ เอ่อ เป็นรายการผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกล่องนะคะ เป็นรายละเอียดพร้อม บอก เอ่อ ไซส์จริง แล้วก็ราคาเต็ม ราคาของไซส์จริงนั่นแหละ อืม อย่าง ตัวแรกนะคะที่บอกตามตรงว่าเป็นเพราะตัวนี้แหละที่ทำให้แพ็ค ยอมเสียตังค์สามร้อยเก้าสิบห้าบาท ก็เพราะว่าตัวนี้เลย อายแชโดว์จาก Beauty Cottage นั่นเอง ชื่อ ชื่อเต็มๆว่าเออ Chic and Chic Duo Shadow นะคะ เป็นอายแชโดว์สองสี
ใช้ลูกธนูสีแดงนี่ไง
ม่วงเข้มกับม่วงอ่อน ก็คือที่ตาแพ็คเลย นี่แหละ นะคะ ไซส์จริงเลยเนี่ย ไซส์จริง สี่ กรัม สามร้อยแปดสิบ บาท ก็โอเคอยู่ทาแล้วก็ คือมันให้แนว smoky eye อะแต่ต้องทาดีมันจะมันจะให้เหมือนแบบเหมือนโดนต่อยยังไงก็ไม่รู้แต่เหมือนหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะคะนั่นนี่ ชอบมากตัวหนึ่งแล้วนะ ต่อมาอันที่สองก็เป็น ลิป ลิปสติก Beauty Wonder Color Lipstick จาก Oriflame นะคะ ไซส์จริงอยู่ที่ สี่ กรัม สองร้อยห้าสิบเก้า บาท จ้าไซส์จริงหรือเปล่าเปล่า เป็นไซส์ทดลองนะคะ เดี๋ยวค่อยลอง เอาวางไว้ก่อน อันที่สามนะคะที่บอกว่า เอ้ย Estee Lauder ข้างในกล่องแถวให้มาจริงๆนะเฟ้ย นี่เลยกล่องนี้จ้า ข้างในกล่องนี้คือเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นรองพื้น liquid คือเนื้อเนื้อมันเหลวๆอ่ะ ให้เนื้อให้ให้ look บางเบา เรียบเนียนนะคะ แต่ว่าไม่ปกปิด มันไหม นี่แพ็คก็ทาอยู่นะ คือหน้าไม่มัน โอเค นะคะ ไซส์จริง เออ เดี๋ยวก่อนนะ ไซส์จริงอยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร หนึ่งพันหกร้อย บาท อันนี้ไซส์ทดลอง สามถึงห้า กรัม ประมาณนั้นนะคะ ก็โอเคอยู่ นะ หน้าไม่มันโอเคดี ตัวต่อไปก็เป็นกันแดดของ Lost นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะ ตัวนี้เป็นไซส์ทดลอง ไซส์จริงอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คือเพื่อนๆต้องใช้นะกันแดดหน้ากันแดดตัวเนี่ย เพราะว่าเฮ้ยแดดบ้านเรามันโคตรโคตรของโคตรแรงอ่ะ เออ เขาถึงบอกว่าให้ทากันแดดทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างอย่างเพื่อนๆบางคนเนี่ยชอบแต่งหน้าใช่ไหมล่ะ เออ ต้องเลือกกันแดดที่แบบว่าทาทับเมคอัพได้ซึ่งตัวนี้อาจจะอาจจะไม่ได้นะ คุณต้องไปหาดูนะคะว่าเป็นตัวไหน ซึ่งแพ็คใช้อยู่ตัวหนึ่งก็โอเคอยู่แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เออ ต้องทาไม่งั้นเนี่ย เออ หน้าผิวหน้าของคุณอาจจะเกิดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำได้ไวมากๆ หน้าคล้ำแดดอะไรอย่างนี้ อย่าหมดสวย ต้องใช้
โอ้ยทิ้งไปเหรอ
ตัวต่อไปก็ Estee Lauder แหละ แต่อันนี้น่าจะเป็น เห็นเขาบอกว่าเป็นอะไรเนี่ย
เนี่ยสักชิ้นหนึ่ง
Sample Service Postcard แปลงโฉมคุณได้ภายใน ห้า นาทีพร้อมรับ sample ฟรี ศูนย์จุดห้า ชิ้นอีกด้วย ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ย เพื่อนๆต้องเข้าไปติดตาม Facebook ของ Beauty นะคะว่าเฮ้ยเขาจะมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับ Estee Lauder บ้าง แต่ข้างในนี้เป็นอะไรไม่รู้อะ น่าจะเป็นพับ นะ เป็นพับของ Estee Lauder โอเค เดี๋ยวค่อยแกะ ติดตามในแฟนเพจแล้วกันว่ามันเป็นอะไร ตัวสุดท้ายเป็นตัวนี้เลย อิทธิพล นะคะ Sensitive Liquid Cleanser นะคะ เป็นสบู่เหลวล้างหน้า อันนี้ขนาดไซส์จริงเลย หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคา เจ็ดสิบ บาท ยังยังไม่ลองใช้ พลาสติกพลาสติกยังอยู่เลย กล่องนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบห้า บาท เออ แค่สองอันนี้ก็ราคากล่องแล้วนะคะ แต่ว่าเราได้มา เพิ่มอีก สามตัว
น่าเสียดายจังเลยเอาไปให้ชิซุกะคงดีใจน่าดูเลยล่ะ
เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับกล่องเดือนพฤษภาคม ทีม Back to School นะคะ
โอ้ยนายนี่ใจแข็งเกินคาดเลยนะ
Beauty Hunter เดือนนี้ชื่นชอบมาก เนาะ ก็โอเคเลย เออ อันนี้อันหนึ่ง นะคะ ก็เออเดือนต่อไปจะเป็น Beauty Box ของแบรนด์ไหน อาจจะเป็นแบรนด์ของ Beauty Hunter ก็ได้แต่ดูก่อนว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์ข้างในมันดึดมันดึงดูดใจเรามากแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดเฮ้ยชอบอะไรเงี้ย ได้มีเสียตังค์อีกเดือนหนึ่งแน่ๆนะคะ เป็นอันว่าโอเคเนาะ ชอบหลายตัว ที่ชอบคือเนี่ย Smoky Eye สวยมากทามั่วๆ โอเคไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็ฝากติดตามทั้งใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ในแฟนเพจ Oh Wow Beauty by Package ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรจะจัดแจกหรือไม่ไว้ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย